อ่าสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาแล้วนะครับผมของออนไลน์นะครับ ผู้ใดสั่งกับเก่งเก่งบอกแล้วเลยครับว่า การหาของอ่ะบ่ อย่าใจร้อนครับถ้าใจร้อนได้ของบ่ดีครับ สั่งสินค้าออนไลน์สั่งได้กันทุกคนครับแต่สั่งแบบมีเหตุมีผลแล้วก็วิธีการดูของอ่ะมันต่างกันครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้ของดีนะครับผม มาหาเก่งได้เลยครับมาสั่งที่เก่งได้เลย มาหาพี่นิก็ได้ครับช่างเสริมสวยบรบือเฮานี่แหละครับผม นี่คือไฟฉายนะครับผม แอล อี ดี แบบสปอตไลท์นะครับผู้ใดอยู่ทงนา <laughs> ผู้ใดแบบมักความสว่างเด้อครับผมนี่ อันนี้คือเพิ่นอ่าพอเพิ่นอยากได้แบบว่าไฟฉายแหน่ว่าซั่นพอไป อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นเอ่ออยากได้ความสว่างแบบไฟฉายแต่ละอันที่พ่อเลาซื้อมามัน มันบ่ดีอะครับผมมันให้ความสว่างบ่เต็มที่เท่าที่เอ่อ พอใจนะครับนี่เก่งก็สั่งให้เพิ่น นี่ก็คือสินค้าไฟฉาย แอล อี ดี เนาะครับผม T สิบสองครับ ไฟฉายที่อ่าส่อง ส่องไกลเอาความไกลเนาะความไกลประมาณสามร้อยเมตรนะครับตัวนี้แล้วก็มีปรับได้สามเอ่อห้าระดับเนาะมีกระพริบช้ากระพริบเร็วแล้วก็ซูมทางไกล ซูมไกลเอ่อส่องทางไกลก็สามร้อยเมตรนะครับซูมเข้ามาใกล้ก็กว้างอ่าบักแฮงเลยครับ เอาความสว่างนี่จนตาแตกเลยครับตัวนี้ <laughs> มันเป็น แอล อี ดี เนาะเดี๋ยวจั่งซั้นเดี๋ยวจั่งใดเรามาเบิ่งข้างในเนาะครับว่ามันเป็นจั่งใด อ่าโอเคนะครับมันก็ทุลักทุเลเนี่ย <laughs> บ่มีคนมาจับกล้องให้ <laughs> อ่าถ้าเก่งมาเบิ่งสินค้าข้างในเด้อครับผม มั่นใจร้อยล้านพันเปอร์เซ็นต์เด้อสั่งของกับเก่งได้ของชัวร์ครับเพราะว่าพี่น้องบ้านบรบือเฮาก็ สั่งนำเก่งไปหลายคนแล้วเนาะอ่ะมาเบิ่งข้างในอ่านี่เด้อครับข้างใน สิเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ก็สิอ่าใบรับประกันนะครับ มีใบรับประกันสินค้าขอบคุณมานำ สั่งของนำเก่งมีใบรับประกันนะครับอ่าตัวนี้ตัวปลอกใส่ถ่านเด้อครับตัวนี้มันก็สิเป็นสองระบบใส่ถ่านได้นำแล้วก็แบตในตัวครับตัวนี้ อ่าเรามาดูต่อไปนะครับ อันนี้คือตัว พระเอกในเรื่องเลยมั้งนี่เดี๋ยวเด้อครับ อ๋อ อันนี้ที่ชาร์จนะครับมีที่ชาร์จมานำสายชาร์จ ไฟฉาย ใส่สาย แอล อี ดี บ้านเฮานี่นะครับ อ๋อ อันนี้คือกองครับมีกองงามเลยครับตัวนี้ เก่งสิบอกว่าตัวกระบอกนี่หนัก บ่แม่นของเบามันเป็นอ่ามันก็หนัก หนักพอสมควรนะครับตัวนี้ หนักพอสมควรน้ำหนักพอใช้ได้นะครับแต่ของของดีมันก็ต้องหนักประมาณนี้นะครับ ถ้าของบ่ดีกระจอกกระแจกนี่เก่งรู้เลยว่า ก็ <laughs> ได้ของบ่ดีแท้เนาะโอเคเด้อเดี๋ยวมาแกะดูข้างในก่อนว่ามันเป็นยังไงเนาะขออนุญาตนะครับผมสีทุลักทุเลเนี่ยมือหนึ่งจับกล่องมือหนึ่งจับอ่าโอ้อ่ารูปร่างหน้าตานะครับ อย่างน้อยรถโรงพยาบาลเฮานี่ครับผม อ่านี่ครับผม นี่แหละครับคือเจ้าไฟฉาย T สิบสอง นะครับผม อ่าเบิ่งครับเบิ่งครับคุณนะครับ งามบ่ครับ นี่นะครับมีอ่าแบตแจ้งเตือนตรงนี้นำเนาะ ปรับ ตัวนี้ก็สิดึงหัวออกก็สิเป็นตัวปรับ ตัวซูมเข้าซูมออก เดี๋ยวอันนี้ตัว ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบชาร์จแบตเนาะตรงนี้เนาะแม่นบ่ เองก็เพิ่งเคยเห็นของนี่แหละ โอ้ โอ้โห ตาแตกเลยครับรุ่นนี้ เดี๋ยวลองมึงก่อนนะไฟไฟมันเต็มบ่นี่ อ่าเดี๋ยวเด้อครับกิงขออนุญาตแป๊บนึงขอตัดไฟเพราะว่าเราอยากลองเบิ่งกับมันจับมือเดียวจะ โอโอเคนะครับ เก่งขอตัดวิดีโอมาทดสอบทดสอบไฟฉายดูนะครับว่า มันสิสว่างส่ำใดเด้อตัวนี้เด้อใครอยากได้เด้อครับผมของแท้ร้อยล้านพันเปอร์เซ็นต์ครับผม เบิ่งเด้อครับอันนี้ ป๊อดพูนะ <laughs> อันนี้ เป็นไงครับผมอยู่ทงนานี่ครับซองตาแตกเลยครับตัวนี้ บ่ได้โม้นะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นปรับไฟอ่อนเนาะ อันนี้ก็อีกระดับหนึ่งเนาะ งามครับตัวนี้เห็นบ่ เห็นบ่ครับมีแสงมีอ่าอันนี้ให้เบิ่งนำ อันนี้ไฟกระพริบครับ อันนี้กระพริบซ่าเนาะ โอเคเนาะประมาณนี้ ใครอยากได้เนาะ สั่งเก่งมาได้เด้อครับผม สั่งเก่งมาครับราคาโรงงานนะครับผมเก่งบอกเลยราคาโรงงานนะครับราคาท้องตลาดนะครับเก่งจะบอกเลยตัวเนี้ย ราคาท้องตลาดนะครับผม ใครที่ หลงกลหรือ เข้าไปเบิ่งอ่าผ่าน Google หรือโฆษณามันลอยมานะครับผม เก่งสิบอกเลยเก่งเห็นหลายคนแล้วครับ หลายคนแล้วก็ได้ของกระจอกกระแจกไปคือเก่าถ้าอยากได้ของแท้คุณภาพแบบนี้ ต้องมาสั่งที่เก่งแล้วก็ราคาโรงงานเด้อครับเก่งขอเน้นเด้อว่าราคาโรงงาน ราคาโรงงาน เห็นบ่ แพ็คคู่ถูกกว่า เนี่ย ปกติตัวนี้ราคานะครับผมประมาณพันห้าเด้อตัวนี้เด้อเพราะว่ามันของดีของแท้ราคาพันห้านะครับตัวนี้นะ แต่มาซื้อกับเก่งนะครับ แต่มาซื้อกับเก่งเก่งบอกเลยว่าถูกครับเพราะว่าเก่งไม่ได้สั่ง อ่าพ่อค้าคนกลางนะครับเพราะว่าเก่งมีที่สั่งออนไลน์ที่ อ่าสำหรับเก่งสั่งของโดยเฉพาะแล้วครับ บ่ว่า Shopee บ่ว่า Lazada ครับมองได้มองนึงนี่แหละ แต่ว่า เก่งสิมีอ่าสำหรับของเก่งอยู่แล้วครับสินค้าที่เก่งสิสั่งเพิ่น แล้วก็ นั่นล่ะโอเคเนาะครับเก่งก็จบขอรีวิวส่ำนี้นะครับเป็นอ่าขอย้ำเนาะเป็นไฟฉาย แอล อี ดี นะครับผม อ่า T สิบสอง ส่องตาแตกเลยตัวนี้ กล้องมันมันไกลครับแล้วมันความสว่างมันพู้นนะครับแม่นบ่เห็นบ่อันนี้ขนาดกลางวันนะครับผม กลางวันยังใส่ให้แสงได้ขนาดนี้นะฮะ อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับถ้าใครอยากสั่งใครอยากได้ก็ โทรมาเลยนะครับผมเนาะเก่งสิทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็แอดไลน์มาก็ได้เด้อผู้ใดถนัดพิมพ์หรือ อ่าแชท แชทอ่าอิหยังก่อเขาเอิ้นนะ Messenger มานะครับตั้ง Facebook กันนี่ล่ะเฮานี่ล่ะ โอเคเนาะครับผมแล้วก็สินค้าอีกหลายๆตัวนะครับ อ่าสากกระเบือยันเรือรบสั่งมาได้เลยเดี๋ยวเก่งสิหาให้